สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูสรัญญานะคะ วันนี้คุณครูสรัญญาจะมาสอนการสร้างสื่อเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า AR นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นรูปแบบการนำเสนอเรื่องราวประวัติศาสตร์ผ่านธนบัตรนะคะ ธนบัตรก็คือเนี่ยจะเป็นแบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ แบงค์ร้อย หรือแบงค์ห้าร้อย หรือแบงค์พันต่างๆนะคะ ในรัชกาลที่สิบนะคะ ก็คือเราจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านธนบัตรแต่ละใบ เป็นยังไงนั้นก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้อง มีแอปพลิเคชันนะคะ เรียกว่า AR ธนบัตรไทยนะคะ เมื่อเราโหลดมาเนี่ยเราจะสามารถสแกนผ่านธนบัตร แล้วก็จะเป็นเนื้อหาเรื่องราวประวัติศาสตร์ เยอะแยะมากมายนะคะ เกี่ยวกับรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อหาประวัติศาสตร์หมดเลยนะคะ ราชกรณียกิจหรือว่ารวมไปถึงเกมด้วยนะคะ จะมีเกมให้เราเล่นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเข้าไปที่ Play Store นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS นะคะ ก็สามารถโหลดได้นะคะ เข้าไปที่ Play Store แล้วก็เดี๋ยวโหลดแอปที่มีชื่อว่า AR ธนบัตรไทยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำพร้อมไปกับคุณครูเลยนะคะ อ่าตอนนี้นะคะให้เราเข้ามาที่หน้าจอนะคะ หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะคะ อ่า <coughs> ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเราจะใช้ของคุณครูนะคะ ก็จะเป็นระบบอ่า Android นะคะ ขั้นแรกเราจะเข้าไปที่ Play Store นะคะ อ่าเข้ามาที่ Play Store ปุ๊บนะคะ เราก็จะเข้าไปพิมพ์ว่า อ่า AR ธนบัตรไทย อ่า นี่มันจะขึ้นมาว่า AR ประวัติศาสตร์จากธนบัตรไทยนะคะ อ่ะ คลิกเข้าไปเลย อ่า มันก็จะเป็นลักษณะของที่เขียนว่า AR ธนบัตรนะคะ เป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าว่ายังไม่ติดตั้งมันก็จะขึ้นมาว่าติดตั้งนะคะ ส่วนของครูเนี่ยติดตั้งเรียบร้อยแล้ว โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนกดเข้าไปติดตั้งก่อนนะคะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งมันก็จะ แอปตัวนี้ก็จะเข้ามาในโทรศัพท์นะคะ ส่วนของคุณครูเนี่ยโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เวลานักเรียนโหลดแอปแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เมื่อเราโหลดแอปได้แล้วนะคะ เราก็จะ เจอลักษณะนี้นะคะ เขียนว่าธนบัตรนะคะ ธนบัตรเป็นตัว เป็นแอปตัวสีดำนะคะ เดี๋ยวให้เราคลิกเข้าไปได้เลย อ่า มันจะอยู่ในรูปของแนวนอนนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ <coughs> ขึ้นมาแป๊บหนึ่งระหว่างรอดาวน์โหลดนะคะ ให้เราเตรียมธนบัตรไว้ก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์อะไรก็ได้นะคะ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน นะคะ เพราะเราเนี่ยต้องเรียนรู้ทุกใบนะคะ หรือตอนนี้ให้เราลองลองก่อนนะคะ ลองเตรียมแบงค์ของครูเดี๋ยวอ่าเขาจะขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ ให้เรากดที่ เริ่มต้นได้เลย เริ่มต้นก็คือเนี่ยเราจะสามารถเอาแบงค์เนี่ย เอาธนบัตรเนี่ยสแกนด้านหลังเนื้อหาก็จะขึ้นมานะคะ ลองดูไปพร้อมๆกัน นะคะ ไปโทษพื้นหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อ่าทีนี้ให้เรานำแบงค์นะคะ ธนบัตรเนี่ย พยายามหาที่มีแสงแล้วก็พื้นหลังสีขาวนะคะ เพื่อที่จะให้กล้องนะคะสแกนได้นะคะ ค่ะ ก็ลองวางธนบัตรนะคะอ๋อขึ้นมาแล้วค่ะ อ่า ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ ถ้าเป็นด้านหน้าของแบงค์ร้อยนะคะ ก็จะเป็นเกมสินค้าใด เป็นเกมตอบคำถามนะคะ การนำสินค้านำเข้าจากจีนนะคะ อ่า เห็นไหมล่ะคะว่าแบงค์เนี่ยเราสามารถเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ได้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเกมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมในแต่ละเรื่องราวนะคะ อ่า เราก็ลองกดเข้าไปนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นมาถ้าผิดก็คือจะขึ้นสีแดง อ่า ถ้าถูกก็คือสีเขียวนะคะ โอเค อ่าเดี๋ยวเรามาลองแบงค์พันกันบ้างนะคะ แบงค์พัน อืม โอ้ ก็จะเป็นเกมนะคะ เคเกม ทายสีประจำพระองค์นะคะของรสิบนะคะ ของรัชกาลที่สิบนะคะ ก็คือจะมีเนื้อหาเรื่องราวมากมายนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและก็ด้านหลังเนี่ยเนื้อหามันจะแตกต่างกัน แล้วก็ธนบัตรแต่ละธนบัตรก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนรู้สื่อเทคโนโลยีภาพเสมือนจริงนะคะ ระบบ AR นะคะ เราจะได้เรียนรู้นะคะประวัติศาสตร์ผ่านธนบัตรนะคะ ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าในธนบัตรเนี่ยจะสามารถสื่อเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยได้อย่างหลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นงานวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษาธนบัตรแต่ละธนบัตรนะคะแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย แล้วก็แบงค์พันนะคะ เพื่อที่จะตอบคำถาม ในงานที่คุณครูมอบให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ งานของเราวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็จบลงนะคะ ขอให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เวลาว่างๆเราก็เอาขึ้นมาเล่นเกมได้นะคะ เพราะว่าจะมีทั้งเกมทั้งเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็จะเอาไปตอบคำถามของคุณครูด้วยนะคะ ได้บริการนะคะ เพราะว่าต้องส่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอขอลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันนะคะ ในงานชิ้นต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ